กราบสวัสดี
กราบสวัสดี สวัสดีคุณตั้มด้วยครับ สวัสดีคนดูช่องเกมจ๋าด้วยครับสวัสดีทุกคนด้วยครับ
สวัสดีใครฮะ
สวัสดีคนบนฟ้า สวัสดีห้องคนในฟ้า
สวัสดี เรียกอะไรเรียกอะไร
วันนี้นะครับเราจะมาจัดอันดับมือถือที่เป็นแบบ the best ของแต่ละทาง
ทำไมคุ้นๆจังเลย
เอ้ย มันก็คอนเทนต์คัดลอกกันมา <laughs> เรียกว่าคลานตามกันมา
วันนี้เราจัดมาทั้งหมดกี่อันดับได้แบงค์ประมาณ
จัดมาประมาณ อ่า เกือบเออ
สิบ
เกือบสิบอันดับ
อ่ะโอเคโอเคก็ลองฟังไว้แล้วกันเพลินๆปีใหม่นี้ใครที่ไม่ได้เที่ยวไหนก็เที่ยวอ่างไหมอ่างทองหรือไม่ก็ดูคลิปเกมจ๋าก็ได้
นะครับ เออ อ่างทอง เออก็บอกไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นความคิดเห็นของเราสองคนนะครับ
อืม
ที่มาจัดอันดับกันนะครับ ใครที่มีอันดับในหัวของคุณเองนะครับ ว่ามันต้องเป็นรุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนี้ แชร์ให้ทุกคนได้ดูกันได้นะครับ
ครับ ให้เธอแชร์ความ อันดับแรกครับแบงค์
อันดับแรกนะครับ มือถือที่เล่นเกม ROV ได้ดีที่สุด
อ่า
ของเราสองคน
นับแฮกไหม
เอาแบบปรับได้กราฟิกปัจจุบันนี้ที่มันควรจะปรับได้
อ่า เอาแบบปลายปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย
อ่ะครับ
Android ส่วนใหญ่ก็ยังเป็น หกสิบ กันอยู่
ถูกต้อง
ถ้าให้ผมชอบเหรอ
อืม
ผมว่า สิบห้า Pro Max แล้วกัน
อ๋อ เพราะว่ามันปรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้ใช่ไหม
คือมันปรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้โดยที่ไม่ต้องแฮกอย่างที่สองคือตอนนี้อัปเดต iOS สิบเจ็ดจุดสามนะครับมันก็โอเคขึ้น
ครับ อืม
ถามว่ามันแย่เหมือนกับสมัยแรกๆไหมไม่แล้วเฉพาะ ROV คือสองตาเนี่ยผมว่าสบายแล้วผมเวลาผมเล่นเกมเนี่ยเต็มที่ผมนะสามตาติดคือผมไม่ได้เล่นแบบยาวๆแบบสองชั่วโมงสามชั่วโมงเพราะว่าผมมีงานมีการทำเออไม่ได้แบบเหมือนพวกไร้สาระบางคนแถวนี้ที่แบบว่าเล่นทีข้ามคืนอย่างเงี้ย
อืม อ่า อ๋อ ครับครับ
ตีสี่ยังออนอยู่เลยเอออ๋อพี่แพมพี่แพม
<laughs> พี่แพม สวัสดีครับพี่
แล้วสำหรับแบงค์อะสำหรับแบงค์
สำหรับผมเหรอ จริงๆผมน่าจะเลือกฝั่งของ Android นะ แต่ว่าผมอะมีความรู้สึกว่าผมเลือกฝั่ง
อืม
iPhone ตอนแรกอะคิดมาแล้วอ่ะพูดเลยแล้วกันว่าเป็นรุ่น iPhone สิบห้า Plus นะครับ เพราะว่าในปีนี้เนี่ย
อืมอืมอืม
เปลี่ยนดีไซน์เปลี่ยนขอบด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็ให้มันเป็นขอบมนด้วยนะครับแล้วก็ได้หน้าจอที่เป็นขนาด
อืม
หกจุดเจ็ด ด้วยนะครับผม
อืม
แล้วก็น้ำหนักเบาขึ้น
อ่าเบา
แบตเตอรี่อึดขึ้น
อึดขึ้น
นะครับแล้วก็จอสว่างขึ้น
อ่า
ซี พี ยู แรงขึ้น ถือว่าเป็นตัวท็อปก็ได้นะ
เออ
เอ สิบหก Bionic
ตัวท็อปปีที่แล้ว
ปีที่แล้วนะครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเล่นเกมอย่าง ROV อ่ะ เอ สิบหก กับ เอ สิบเจ็ด ก็ไม่ต่าง
ถูกต้อง
เพอเพอดีกว่าด้วยเพราะว่าเอ
ใช่
สิบเจ็ด เนี่ยเวลาร้อนแล้วไม่มีพัดลมหรือว่าอยู่ในห้องแบบร้อนๆมากๆไม่มีแอร์อย่างเงี้ยโอ้เป็นเรื่องนะ
อืม เออ แต่ว่าข้อเสียของเขาก็มีของ iPhone คือ
เออ
หนึ่ง คือมันไม่ได้มีระบบระบายความร้อน
อืม
นะครับ สอง คือมันไม่ได้มีโหมดเกมช่วย
อืม
นะครับในการเล่นเกม ROV เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอยากเล่นได้แบบดีๆ ยาวๆจริงๆเนี่ยหาพัดลมมาช่วยอยู่ในห้องที่มันเย็นๆอันนี้ช่วยคุณได้นะครับ
อืม อืม อืม
แต่ว่าที่เราเลือก สอง รุ่นนี้มาเพราะว่าเออตามพวกเราชอบเพราะว่าเราเล่นมันจริงๆ
เอาตามกูชอบ ครับ ครับ
นะครับ เออ
ถัดไปครับแบงค์
ครับผม
เป็นที่สุดของการเล่นเกม
PUBG Mobile อ๋อ
อ๋อ
ให้คุณตั้มก่อนเลย ผมว่าน่าจะมีในใจแล้ว
สำหรับผมนะถ้า PUBG ดีสุดก็ต้องแน่นอนครับ
ครับ
ไอคิว สิบสอง
ครับ
ที่มันโหดเนี่ยเพราะว่ามันเล่นได้แบบหนึ่งร้อยสี่สิบสี่การที่มันเล่นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เนี่ยมันไม่ได้แบบทำให้แบตมันลดไวขึ้นด้วย
เออ มันแบตอึดขึ้น
เออ
ความร้อนน้อยลง แต่มันเป็นไปแล้ว เพราะว่าเขาเนี่ย drop การทำงานของพวก performance ตรงนั้นไป เพื่อมาให้ชิปอีกตัวหนึ่งทำงานแทน
อ่า คิว วัน บูทให้บูทให้
คือจริงๆมันมันเป็นการคิดที่แบบฉลาดมากเลยนะ
ใช่ PUBG ตอนนี้สำหรับผมที่หนึ่งในใจผมให้ iQOO สิบสอง
iQOO อ๋อโอเคส่วนของผม
อ่าสำหรับแบงค์ล่ะเออ
ของผมเนี่ยจะฉีกไปนิดนึง ของผมก็จะเป็นตัว
อ่า
Red Magic เจ็ดเอส
อืม
Pro
อืม
ซึ่งใช้เป็นเครื่องปัจจุบันด้วยแล้วก็ณเวลาปัจจุบันนี้มันยังเล่นได้ลื่นมันปรับ
ทำไมทำไม เออ
เก้าสิบ ได้มันมีโหมดเกมช่วย
อ่า อ๋อแบงค์ให้คะแนนเยอะเพราะมีโหมดเกมช่วย
อ่ะใช่สำหรับคนที่เล่นเกมหนักๆอย่างผมจริงๆผมว่าไอ้โหมดเกมที่มันให้มาเนี่ยมันช่วยได้เยอะ
แล้วก็ เออ
อย่างเช่นโหมดล่า โหมด Boost Performance แล้วก็อีกอย่างคือมันมี Shoulder Trigger แล้วก็การทำงานของ
ครับ
Shoulder Trigger ของเขาเนี่ยมันใช้งานง่ายแค่แบบสัมผัสปุ๊บมันก็ตอบสนองแล้วก็มันมี
อืม อืม
Built-in Turbo Fan ไอ้เหี้ย
อ่าอันนี้อันนี้คีย์หลักเลย
อันนี้อันนี้คุ้มจริงนะครับ
คนเล่นเกมยาวๆ
จะรู้กัน
อ่าคนข้างในเขารู้กัน
เออ ถูกต้อง ก็เวลาเอาไปทำคอนเทนต์ครับอัดหน้าจอออกมาภาพลื่นภาพสวยด้วยเออ
ครับ เออ เออเออเอออ่านี่ก็แล้วแต่ความต่างนะครับแล้วแต่ว่าชอบแบบไหนแต่ว่าถ้าเป็น
ใช่
PUBG เนี่ยสังเกตดูนะ Android แดกหมด
อ่าใช่ทำไม
คือ iPhone เนี่ยมันเปิด เก้าสิบ ได้
ครับ อืม
แต่ Android ทุกวันนี้ก็เปิดได้หมดแล้วคุณใช้แค่
เปิดได้
Dimensity แปดพันสองร้อย ขึ้นมาหรือคุณใช้แบบพวก
อ่ะ
Snapdragon แปด Gen สอง หรือแปด Gen สาม ขึ้นมา
อ่ะผมให้แปดหกห้าเล่นได้เก้าสิบ
เออ เออก็โอเคแล้ว
ใช่ เพียงแค่คุณต้องมีจอ เก้าสิบ แล้วก็ซี
อืม
พี ยู ซีรีส์แปด ขึ้นไปแค่นั้นคุณก็เล่นได้แล้วแล้วก็อีกอย่างที่ผมไม่ได้เลือก
อืม เออ
iPhone นะครับ คือเราเนี่ยเวลาเล่นเกมแนว เอฟ พี เอส นะครับเราจะเล่นนาน
อืม
แล้วพอนานปุ๊บเนี่ย iPhone มันเล่นได้แค่แบบสัก สิบ นาที แสงหน้าจอมัน drop แสงหน้าจอมัน drop เนี่ยมันจะเริ่มมองพวกรายละเอียดภายในเกมไม่ได้
นั่นก็เลยเป็นที่มาครับว่าทำไมสมาร์ทโฟน Android ถึงเหมาะกับการเล่นเกม PUBG
ต่อไปครับ
ครับผม
ที่สุดของการเล่นเกม Genshin Impact
Genshin เนี่ยเอาโดยส่วนตัวผมนะ
อ่ะ
ผมไม่ค่อยเล่น
เออ
คือคือผมเป็นสไตล์ที่แบบสองแนวไม่ MOBA ก็ เอฟ พี เอส เกมเก็บวงเก็บเวลเนี่ยไม่ค่อยเจอผมเท่าไหร่
ครับ
นะครับถ้า Genshin เหรอ
อืม
แอบคิดยากนิดนึงนะถ้าเป็นผมถ้าเป็น
ใช่ไหม
Genshin ผมชอบ ROG Phone ผมรู้สึกว่า ROG Phone เนี่ยเวลาเราเล่นเกม Genshin เนี่ยพวก frame rate กับ frame time อ่ะมันค่อนข้างนิ่งคือตอนแรกใจจริงอ่ะอยากให้ iQOO แต่ว่าเดี๋ยวให้ iQOO เดี๋ยวมันซ้ำต่อไปเรื่อยๆถ้าจะเอา iQOO มาคุยกันอ่ะแม่งเกินไปอ่ะเพราะว่า
อืม
Genshin แม่งก็ได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่
ถูกต้อง
นึกออกปะคือ
อ่า
มันเกินไปทุกเกมจริงๆครับถ้าไม่นับ iQOO นะซึ่งเราให้ iQOO ไปแล้ว
อืม
ก็อยากจะให้ อาร์ โอจี
แอลจี
ผมรู้สึกว่าตอนที่เล่น ROG เนี่ยคือ Genshin เนี่ยเป็นเกมที่ทำให้ร้อนง่ายร้อนทั้งหัวร้อนทั้งอุณหภูมิเครื่องแต่
ร้อนทั้ง
ROG Phone เนี่ยเราสามารถใช้พัดลมอะซึ่งไม่ต้องแบบต่อไฟมันใช้ไฟจากตัวเครื่องเลี้ยงมันแล้วก็ตัวแบตเตอรี่มันให้มาเยอะ
เออ ครับ
หกพัน
ครับ ใช่
คุณจะต่อตรงก็ได้คุณจะต่อทำอะไรบันทึกหน้าจออะไรเงี้ยมันก็โอเคหรือแม้กระทั่ง
ถูกต้อง
worst case ที่มันแย่มากๆอะครับก็คือเราไม่มีพัดลมไปด้วยต่อให้ร้อนแค่ไหน ROG Phone มันไม่ drop performance ยกเว้นจนแบบว่าเกินหกสิบอะซึ่งมันยากนะครับก็เลยรู้สึกว่าถ้าสำหรับผมนะผมให้ ROG Phone เจ็ดแล้วกัน
ยากยาก อาร์ โอ จี คือที่สุดอ่ะผมให้เป็นเจ็ด Ultimate อ่ะของคุณตั้ม เพราะว่ามันมีตัว Portal
อ่าก็นั่นแหละตัวเดียวกัน
ที่แบบเราเออเออใช่ใช่ใช่
อ่างั้นแสดงว่าอันนี้เราเห็นตรงกัน
ใช่
คือจริงๆจะให้ iQOO ครับนี่พูดแบบลูกผู้ชาย
เออเหมือนที่เราบอกไว้เมื่อกี้ใช่
เออ แม่งโกงกับชิป คิว วัน น่ะ
เออ
iQOO คุณคุณต้องให้คนอื่นเขามีด้วยนะชิปเนี้ย
อืมถ้าเอาแบบเล่น Genshin ที่ผมชอบจริงๆเหรอ
อืม
มันเหมือนแบบงมเข็มเลย
มันเหมือนมันเหมือนจะมีอยู่แค่ iQOO ตัวเดียวอ่ะ
ถ้าเอาที่แบบลื่นสุดนะตอนนี้ก็เหมือนจะมี
เออ
iQOO ตัวเดียว แต่แต่ผมจะฉีก ผมจะเอา iPhone อ่ะ
คืออย่างน้อยขอไอแล้วกัน
เออขอไอแล้วกัน
iPhone อะไร iPhone อะไร
iPhone สิบสี่ Pro Max
เอ้ยทำไมอ่ะ
ฉีกเลยใช่ไหมเพราะว่าเอาจริงนะจากที่ลองเล่นมา
เออ
iPhone สิบสี่ Pro Max เนี่ยมันมีเหมือนแบบการตัดหรือว่าการจัดการพลังงานของเขาที่มันโอเคกว่า สิบห้า Pro Max สิบห้า Pro Max เนี่ยถ้าเกิดตัวเครื่องมันร้อนเนี่ยมันก็จะปล่อยร้อนนานกว่าเดิม
อืม อ่า
แล้วความร้อนเนี่ยมันก็จะเพิ่มสูงขึ้นกว่าเดิมแต่ว่า
อ่า
สิบสี่ Pro Max เนี่ยถ้าเกิดร้อนมาจนถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันก็จะตัดการทำงานของมัน drop แสงหน้าจอบ้างลดประสิทธิภาพในการเล่นเกมบ้างแต่ความลื่นเนี่ยก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ
อ่า ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้อยู่อ่า
ใช่ครับซึ่งซึ่งในในตอนที่เราเอาไปเล่นจริงๆนะครับที่เรารู้สึกว่าประทับใจมากเลยคือถ้าเกิดมันพ่วงพัดลมหรือว่าตัว
อืม
accessory เสริมที่ทำให้ตัวมันไม่ร้อนมากเนี่ย
เช่นแบบพวกเคสเคสระบายความร้อน
อ่า
ที่มันมีเป็นคล้ายๆ heat sink อยู่ข้างหลัง
แล้วก็เอามาแตะกับพัดลมใช่ไหมแล้วพอเล่นไปจริงๆเนี่ยมันมีความลื่นขึ้นภาพดูสวยขึ้นแล้วก็อีกอย่างคือถ้าเกิดอัดหน้าจอไปด้วยเนี่ยภาพที่มันออกมาเนี่ยคือลื่นคือ
อืม อืม
smooth เลยใช่
อืมแล้วก็ที่สำคัญเลยคือ iPhone เวลาเราเล่น Genshin เนี่ยภาพสวย นี่ยอมรับเลยว่าแม่งแบบ
จริง
เหมือนมือถือ Android อ่ะมันรันได้แค่ เจ็ดร้อยสิบ พี ใช่ป่ะแต่เหมือน
ครับ
iPhone อ่ะมันรันได้เต็มแบบ หนึ่งพันแปดสิบ พี เลยอ่ะ
ฟูเลย
คือมันรู้สึกมันรู้สึกได้เลยนะครับทั้งเล่นปกติทั้งเล่นไปบันทึกหน้าจอไป
คือถ้าเอาจอมาเทียบกันอะ iPhone กับ
เออ
Android อะจะเห็นความต่างของกราฟิกเลยว่า
เออ
iPhone เนี่ยมันจะสวยกว่าภาพคมกว่าแล้วก็เวลาเล่นไปจริงๆเนี่ยมันสวยอะเออ
อืม เออมันสวยถ้าชอบแบบเติมเงินเยอะๆนะ
อืม
แล้วเสพภาพนะต้องมา iPhone นะครับแล้วก็
ใช่
iPhone เนี่ยมันไม่ต้องลุ้นเวลามันมี
ถูกต้อง
map ใหม่มานึกออกปะ
ครับ
Android เนี่ยเวลา map ใหม่มาปุ๊บมึงลุ้นก่อนเลยเข้าไปแล้วกระตุกแค่ไหน
ว่ามันจะกระตุกไหม
แรมยี่สิบกิกก็มีกระตุกให้เห็นนะครับแต่ในการ
ครับ
iPhone เนี่ยเหมือนเหมือนจำนวนรุ่นมันน้อยเหมือนที่มึงบอกอะ
อืมมันได้รับการ optimize
ภาพสวย Optimize ดีแล้วบางคนน่ะเขาเล่นแป๊บเดียวอ่ะโอเคนี่คือ
ใช่
Genshin Impact
ใช่
แล้วแต่คนละแนวผมชอบเล่นแบบร้อนๆโดยที่ไม่ต้องกังวล
ใช่ ครับ
ของแบงค์เล่นแบบภาพสวย
อืมภาพสวยภาพลื่น
อ่ะก็ แล้วก็มีพัดลมให้
ใช้ตัวช่วย
อ่ะประมาณนี้
อ่าแล้วคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงชอบรุ่นไหนหรือว่าเล่นรุ่นไหนอยู่แล้วรู้สึกว่ามันลื่นปื๊ดคือการ
อ่ะ อ่ะ
พิมพ์คอมเมนต์แชร์เข้ามาอ่ะฮะแต่เรายังมีอีกหลายหัวข้อไง
ได้ อ่าถัดไปถัดไป
เออ ถัดไปนะครับก็จะเป็น Snapdragon ที่ดีที่สุดใน
หรือชอบที่สุดในปีนี้
หรือชอบที่สุดในปีนี้ใช่
สองพันยี่สิบสามอ่ะให้คุณแบงค์ก่อนบ้างอ่ะกูคนแรกหลายรอบแล้วเออ
ครับ ของผมอ่ะ ของผมอ๋อผมชอบแปด Gen สองแปด
ทำไมอ่ะ
Gen สอง มันเปิดตัวมาปีหนึ่ง
อ๋อมันนิ่งแล้วเออลืมคิดว่ะ
ใช่ คิดแบบฉลาดเนี่ยรุ่นไหนที่เปิดตัวมาสักประมาณปีหนึ่งแล้วเป็นตัวท็อปเนี่ยมันจะได้รับการ optimize มาแบบหนึ่งปีแล้วก็จะได้ feedback
ยกตัวเดียวยกเว้นไว้ตัวเดียว
เออยกเว้นตัวนึงอะตัวไหน
ตัวที่มันเป็นฟอฟออ่ะฟอจักรวาลอ่ะ
อ๋อได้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 
อยู่ในมือกูเนี่ยนะ
โอเคโอเคยกยกเว้นไว้ตัวหนึ่ง
คือมันจะมีบางตัวครับที่แบบว่า frame time ไม่ค่อยดีซอฟต์แวร์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับการเล่นเกมแต่อย่างอื่นโอเค
ครับ ใช่ อ่า
อ่าเอาเป็นว่ารู้กัน
อ่า เอาเป็นว่า Formula One แล้วกัน
อ่านั่นแหละนั่นแหละ
เออนั่นแหละเอาเอาเป็นว่าชอบแปด Gen สอง
กับอีกตัวได้ไหมขอเป็นแบบรุ่นรองลงมา
ได้ได้ได้อีกตัวหนึ่งผมให้เป็น
อ่ะ
Snap เจ็ดแปดสอง
ทำไมแปลกเหมือนกันนะเนี่ย
จี ตัวนี้เนี่ยเอามาแหวกเลยแต่ว่าชอบเพราะว่าหนึ่งคือได้ประสิทธิภาพเหมือนกันเลยกับตัว
เออ
Snap แปด Series การปรับตั้งค่าการเล่นเกมความแรงสองคือมันเป็นรุ่นที่พัฒนาต่อยอดมาจาก
อ่า
Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี
อืมอืมอืม
นะครับแล้วก็มันมาอยู่ในตัว iQOO ซี เจ็ด นะครับตอนที่เราได้เล่นจริงๆก็ประทับใจเจอ
อืม อืม
iQOO อีกแบตอึดเข้าไปอีกนะครับร้อนก็น้อยเข้าไปอีกมีโหมดเกมช่วยอีกแล้วก็เวลาเล่นเกมอัดหน้าจออีกมันก็มีความเสถียร
เออ อืม
ของการเล่น น่าจะชอบ สอง ตัวนี้ที่สุดในปีนี้นะครับ ถ้าปีหน้าก็ไม่รู้
สำหรับผมถ้าเป็น Snap ผมจะชอบแปด Gen สาม แล้วกันคือแปด
เออ
Gen สาม เนี่ยมันดีมากตรงที่ว่าผมเล่น Snap มาหลายปีนะ แต่ปีนี้คือปีที่ทำรู้สึกว่าทำให้มันย้อนกลับไปในยุค Snap หกร้อย หรือ Snap แปดร้อยอ่ะ ตอนนั้นแบงค์ยังไม่ได้เข้าวงการนะ
ที่มัน ใช่ใช่
เนี่ยแปด Gen สาม กับแปด Gen สอง ทำให้นึกถึงวันนั้นเลย
มันเหมือนมันมันกลับมาพุ่งอีกครั้งนะเออ
เออ มันดีกว่าคู่แข่งจนแบบโหมึงหันไปมองไม่เจอใครอ่ะ เพราะมึงนำไปแล้วอ่ะนั่นแหละ
ใช่แต่จริงๆถ้าเทียบประสิทธิภาพมันก็เหมือนกับแปด Gen สอง แต่ว่าเขาจะเน้นหนักในเรื่องของ เอ ไอมากขึ้นใช่เสริมเรื่องเล่นเกมหน่อยนึงแล้วกันคือประสิทธิภาพเนี่ยดีแล้วก็นิ่งความร้อนน้อยลงกว่าเดิมแล้วแต่รุ่นแล้วกัน
เอ ไอใช่ใช่ อ่าอ่าอ่า ความร้อนน้อย เออ
ถ้าบางถ้าบางรุ่นมันก็จะมีตัวแผ่น Heat Sink ข้างหลังใหญ่ ตัวไหนที่มันมีเล็กหน่อยก็ไม่เป็นไร
อ่า
เพราะว่ามันระบายความร้อนเร็วอยู่แล้ว แล้วก็มันร้อนน้อยอยู่แล้ว อันนี้คือข้อดี
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งที่เป็น Snap ที่ผมชอบนะคนอื่นอาจจะคิดเห็นต่างกันก็ได้ก็คือแปด
ครับผม อืม
Plus Gen หนึ่ง
ทำไมอ่ะ
แปด Plus Gen หนึ่ง ที่ทำโดย ที เอส เอ็ม ซี วงเล็บหลัง <laughs> คืออย่างอย่าง
อ๋ออ๋อโอเค
Nothing Phone สองอะไอ้เหี้ยโคตรดี
อืม เออมันใช้แปด Plus Gen หนึ่งเหมือนกันใช่
กูอย่างเวอร์เลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือมือถือเล่นเกมสักตัวหนึ่งอะไอ
เออ อ่า เจ็ด เอส Pro
ใช่ แล้วก็
ใช่
Realme ด้วย
อืม
Realme ที่ไม่เข้าไทยอะ
จี ทีสาม
สาม โอ้โหแม่งแบบโคตรดี
งงมาก
คือแปด Plus จริงๆผมว่าแปด Gen หนึ่งอะดีนะ แต่ผลิตผิดคนไปนิดนึง
แต่พอมาเป็นแปด Plus Gen หนึ่งนี่คือแบบ drop มันจะมีไม่กี่รุ่นนะ
โอ้โห ดีเลยเออดีเลยต้องเป็นแปด
ที่ที่ เออนั่นแหละ
Plus Gen หนึ่งที่ออกมาหลังครึ่งปีหลังอะ
<laughs> ใช่
เออ
เห็นด้วย
คุณลองไปหาดูรีวิวของแบงค์เกมจ๋านะ ตัวไหนที่เป็นแปด Plus Gen หนึ่งแล้วแบบเล่นเกมอ่ะ โอ้โห คุณจะตกใจว่าเชี่ยนี่ไม่ใช่แปด Gen หนึ่ง แปด Gen หนึ่งนี่พวกเราด่าสาบส่งกันมั่วตัวหมด
อืม
พอเป็นแปด Plus Gen หนึ่งปุ๊บ เอ้ยดีดีเสย
อืม
แล้วก็ต้องเป็นตัวที่ผลิตโดย
โอเค
ที เอส เอ็มซี
ทีเอฟ <laughs> ครับผม
โอเค นี่ก็เป็น Snap ของเราที่เราชอบ
อ่าใช่
นิดนึง ถ้าเป็นตัวถูกผมชอบ หกเก้าห้า ผมรู้สึกว่า หกเก้าห้า แม่งประหยัดแบตว่ะ แล้วก็เล่นเกมอย่างที่ผมเล่นอย่าง อาร์ วี หรืออะไรพวกนี้มันโอเค เออเขาก็ก็ชอบ
อัน อันนี้น่าจะเห็นด้วยเหมือนกัน
อ่า
คือยิ่งไปอยู่ใน vivo อีกหนักหนักขึ้นกว่าเดิม
โอ้ คือตอนเล่นเกมเนี่ยมันรู้สึกแบบเหนื่อยกับการ
อืม
drain แบตแม่งอ่ะ
ใช่
โอ้โห แบตอึดจริง
เคยเห็นแบบอึดสุดแล้วนะ
เออ
สิบเปอร์เซ็นต์ในการเล่นเกมในหนึ่งชั่วโมง
ไอ้ vivo เขาเคลมมาว่าเขาเล่น PUBG ได้
ใช่
สิบสอง หรือ สิบแปด ชั่วโมงเนี่ยแหละกูไม่เชื่อเล่นปุ๊บเชื่อ
นั่นแหละ เออจริง <laughs> ผมขอโทษ
<laughs> ของแท้ ไม่ไหวจริงๆว่ะ หกเก้าห้าถ้าเจอกับ
เถื่อนมาก
vivo นะ ตาย
ใช่ แล้วก็มันมันใช้ในมือถือราคาต่ำหมื่นเยอะ
อืมอืมอืมความแรงดี
แล้วการ Optimize เออ
ยิ่งเล่นเกมผ่าน ห้าจี ยิ่งดีเลย
ถูกต้อง
นะครับ select สัญญาณก็โอเคนะครับก็อันนี้คือ
อืม
Snap ของเราที่เราชอบมีแปด
ใช่ของของผมมีแปด
Gen สอง
Gen สองกับ
แปด Gen หนึ่ง
อ่าใช่
แปด Plus Gen หนึ่ง แล้วก็แปดสองอ่าแล้วก็
ครับเจ็ดแปดสองจี
หกเก้าห้า
ครับ
นะครับ คิดเห็นเหมือนกันหรือต่างกันก็ได้แล้วแต่คุณนะ
เออคอมเมนต์กันมา
ถัดมาถัดมาค่ายคู่แข่งบ้าง ค่ายคู่แข่งบ้าง
ยังไง
Dimensity อ่าจัดระดับมือถือ
เอ้ย
Dimensity
Dimensity ที่ชอบที่สุดดีกว่า
อ่าอ่าอ่าเอามึงต่อ มึงก่อน
เอาของผมก่อนนะของผมชอบเอาที่แบบเปิดตัวมาปุ๊บแล้วผมรู้สึกว้าวเลยมี
อ่าอ่า
สอง ตัว
นั่นคือ
มี Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ Ultra ที่อยู่ใน Poco นะครับ ตัวนี้เนี่ยเปิดมาปุ๊บเนี่ยจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยเราเน้นเล่นเกม PUBG Mobile เป็นหลัก
ตอนนั้นบ้า PUBG ไม่ตอนนี้ก็บ้า
เออ เออ นั่นแหละแล้วพอเปิดมาปุ๊บเนี่ยมันเปิด เก้าสิบ ได้เลย ที่เอ่อ Snapdragon แปด Gen หนึ่ง แปด Plus Gen หนึ่ง เนี่ยอาจจะต้องรอการ Optimize อีกไม่รู้กี่เดือนนะตอนนั้นนะ
อืมอืมอืม
แล้วแล้วแล้ว Dimensity มันเปิดออกมาปุ๊บแล้วมันทำได้เลย และอีกอย่างนึงคือมันมีลูกเล่นภายใน เกมเยอะมาก อย่างเช่น การอัดหน้าจอที่อัดได้ Full เอช ดี เก้าสิบ เฟรม
อืม
ภาพที่ลื่นนะครับ ความนิ่งในการเล่นเกม Genshin Impact นะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าผมจะอวยเสมอว่า Dimensity เนี่ยเล่นเกม Genshin Impact เนี่ยดีกว่า Snapdragon
อืม
เออซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะ จนถึงตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่า แปดพันหนึ่งร้อย Ultra คุ้มค่าอยู่สำหรับผม
อืม ของผมเหรอถ้าผมชอบก็จะเป็นคล้ายๆของแบงก์อะแต่ว่าจะเป็นตัวล่างลงมาหน่อยหนึ่งก็จะเป็นพวก
อืม
หกศูนย์แปดศูนย์
อ๋อ
หกศูนย์แปดศูนย์ เนี่ยคือหนึ่งมันชอบอยู่ในมือถือราคาต่ำหมื่นเมื่อก่อนเนี่ยช่วงต้นปีจะอยู่ในหมื่นกว่าบาทกันช่วงหลังมาเนี่ยที่ผมเจอถูกสุดเลยนะ
ใช่ ครับ
ห้าพัน
ห้าพันสี่
โอ้โหเชี่ยเกินไป
ถูกเกิน เออ
หกศูนย์แปดศูนย์ เนี่ยความแรง AnTuTu ระดับแบบ สี่แสน ห้าแสนน่ะ
ก็มีให้เห็น
ก็เหลือเฟือแล้วอ่ะจะเอาอะไรอ่ะ
จริง เออ
ขนาดนี้แล้วอ่ะแล้วเล่นเกมผ่าน ห้าจี อ่ะครับไม่ว่าจะเป็น ROV หรือ PUBG พวกเนี้ยโอ้โหแบตลดน้อยมากความแรงเนี่ยสามารถเอาแบบว่าถ้าเป็นเกม ROV นะคุณสามารถที่จะ hack ให้มันเล่นแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate ได้
อืม
ถ้าสมมติคุณจ่ายเงิน ห้าพัน สมมตินะคุณไปซื้อพวก Tecno Pova ห้า Pro อย่างเงี้ย
อ่าครับ อืม
แล้วคุณไป hack ให้มันเปิด หนึ่งร้อยยี่สิบ
อ่า
จบเลย
คุ้มเลย
แม่งเป็นมือถือที่แบบเล่น ห้าจี ได้เล่น ROV หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้
อืม
คือแค่นี้คือคุ้มแล้วหรือถ้าไปเล่นแบบพวก Free Fire ไม่ต้อง hack Free Fire หนึ่งร้อยยี่สิบ
สบาย แม็ก
หรือ Free Fire เก้าสิบ อย่างเงี้ยไอ้เหี้ยเล่นได้เฮ้ยผมโอเคแล้วแค่นี้นะกับมือถือราคา
อืม
ห้าพัน จบ
เออ ดูคุ้มจังวะ
เออคือมันเป็นตัวที่ทำมาจาก หนึ่งศูนย์แปดศูนย์แต่มันคือ
แปดศูนย์ ใช่ครับ
หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ที่ Optimize มาจนนิ่งแล้วก็ชิปโมเด็ม
อืม
ห้าจี เนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าดีกว่า Snap ราคา หมื่นหนึ่งแน่นอน Snap หมื่นหนึ่งก็จะเป็นพวก
ใช่
เจ็ดเจ็ดแปด อะไรพวกนี้เนาะตัวนี้ดีกว่า
อืม ครับ
นะครับโมเด็ม ห้าจี แบบ เอส โอ ซี
อืม
นะครับก็เลยรู้สึกว่าโอเคได้นะได้ทั้งความแรง ROV ได้ Free Fire ได้แบบระดับ
แล้วก็
High Refresh Rate
เล่น ห้าจี ก็ลดน้อยด้วย
เล่น แอล เก้าสิบ อย่างเงี้ย
อืม
เออก็โอเคแล้วอ่ะมึงจะเอาอะไรอีกอ่ะ
ใช่ โอ้
เออเนี่ยผมรู้สึกชอบแต่ถ้าเป็นพวกแบบตัวบนๆนะตัวที่ผมชอบสุดนะคล้ายๆแบงค์ของแบงค์
ชอบจริง อืม
แปดพันหนึ่ง
อ่ะ
ผมชอบ แปดพันสอง
ครับ
ผมรู้สึกว่า แปดพันสอง เนี่ยโดยเฉพาะยิ่งพวกตัว Ultra แม่งเล่นเกมดีด้วยเหมือนทำมาเพื่อ PUBG อ่ะตัวรุ่นพี่ที่เป็น เก้าพัน อ่ะบางตัวก็เปิดเก้าสิบไม่ได้
ไม่ได้ ใช่
เก้าพัน เก้าพันสอง เก้าพันสาม คือมันแรงเกินนะครับเก้ายิ่ง เก้าพัน อ่ะยิ่งแรงเกินจนแบบร้อนเวอร์ไปเลยแต่ว่า
ใช่
แปดพันสอง อ่ะมัน balance ระหว่างความแรงกับความร้อนได้ค่อนข้างดีกว่าก็เลยเออ
อยู่กึ่งกลางเนาะ
เออ happy แปดพัน แปดพันร้อย แปดพันสอง อ่ะผมให้สองตัว แปดพันสอง
อ่า
กับ หกศูนย์แปดศูนย์
ครับ
แบงค์อ่ะ
ถ้าในปีนี้ก็ชอบตัวเดียวอ่ะ แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์
อืมผ่านไปสำหรับไดเมน
ครับ
แล้วก็สนุป
Snap
อ๋อ
ดากุ้ง
เอ้ยด่าแกล้งเฮ้
<laughs>
ย
ดากั้งโอ้ยถูกสักทีเถอะ
เฮ้ย iPhone ที่เล่นเกมแล้วชอบที่สุดในปีนี้สำหรับแบงค์
สำหรับแบงก์ก็ตัวเดิมเลย
คือ
iPhone สิบห้า Plus
ไอ้เหี้ยเอ้ยตัวเดียวกับกูเลยว่ะ
จริงใช่ไหม คือ คือแบบไม่ต้องปรับสุด ไม่ต้องปรับสูงมาก ไม่ต้องเปิดร้อยยี่ได้ ขอแค่แบบที่มีอยู่อ่ะ
เออ
ให้มันลื่นเปิดสเกอร์การ์ด
เออ
ซึ่ง iPhone สิบห้า Plus เนี่ยมันทำอย่างนั้นได้ แต่หลายคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบอย่างหนึ่งคือ
เออ จอหกสิบ
จอ หกสิบ แล้วก็ตรง
อืม
Dynamic Island ที่มันเพิ่มเข้ามาต่างจากรุ่นที่แล้วนะครับเพราะว่าเวลาเราอ่านหน้าจอเนี่ยมันจะเกะกะ
อ่า อ่า
หรือว่ามีพวก notification เข้ามาเนี่ยมันจะแจ้งเตือนตรงนั้นเออ
เออตรงนั้นตรงนั้น
ใช่เวลาทำคอนเทนต์เนาะ
แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมกับแบงค์ Game Jaa เห็นด้วยกันเลยคือแบบไอ้เหี้ยเออถ้าถ้าให้เลือกเล่นเกม
ใช่ อืม
แบบยาวๆนะสิบห้า
ครับ
Pro Max ก็ไม่อาจสู้ สิบห้า Plus ได้เพราะว่าอย่างอย่าง
อืม
PUBG หรือ ROV ก็ได้อะสัก สองสาม ตาอย่างเงี้ยคุณคุณจะเห็นแล้วนะครับว่า
ก็
สิบห้า Pro Max แม่งเริ่มกึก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 แล้ว
ในกราฟิกเดียวกันนะ
ใช่
ใช่
Genshin ก็ได้อะ
อ่า
เออ ไม่ต้องอะไรมาก
ชัด
Genshin ก็ได้อะ
ชัดๆเลย
เออ แต่พอเป็น สิบห้า plus อะอุ้ยนิ่งกรึบแบตอึด
อืม ใช่
ผมชอบอย่างหนึ่งคืออะไรว่าคือเกมแบบที่มันเป็น หกสิบ เฟรมของเขาอะ frame time นิ่งมาก
ครับ
ผมจะชอบพูดเสมอเลยนะ เวลาเล่นเกมคือมันยังมีทั้ง frame rate แล้วก็
frame rate frame time
frame time
ใช่
ถ้าเป็นพวก สิบสี่ plus frame time เนี่ยจะไม่ได้นิ่งเท่ากับ สิบห้า plus สิบห้า
สิบห้า
plus มันนิ่งจนแบบบางเกมอะครับ หรือแม้กระทั่งแบบใน สิบห้า ก็ได้อะอย่าง ROV หรือว่า PUBG อย่างเงี้ยเชื่อแม่งเหมือน
อืม
เก้าสิบ เลย
ใช่
คือด้วยความที่ frame time มันนิ่งจัดอะจนแบบโอ้โหเราเรารู้สึกว่าเรา happy แล้ว หกสิบ ที่มันนิ่งกริบแบบเนี้ยคุณหาไม่ได้ที่ไหนแล้วใน iPhone นี่พูดจริงๆเออ
ถูกต้อง <laughs> ใช่ใช่ใน iPhone
คือแน่นอนถ้าเกิดไปเทียบกับ Android อะหลายๆเกม Android มันแดก
มันก็มีใช่
ใช่แต่ว่าพอเป็น iPhone อะยิ่งปีนี้มันความร้อนโดนเล่นงาน
อืม
เราอย่าไปพูดถึง สิบห้า Pro เลย
เราเอามาตั้งแต่ สิบเอ็ด ขึ้นมาเนี่ย โอ้โห
เออ
โดนเล่นงานทุกปี
ผมรู้สึกว่าผม happy นะ แต่ว่าถ้าเอาวางขายตอนนี้
อืม
แล้วผมชอบสุด
คือ
สิบสาม
อ๋อ ถ้ายังมีข่าวของอยู่ใช่ไหม
หน้าเว็บไซต์เลย สิบสาม สิบสี่ สิบห้า มีครบเลยหน้าเว็บไซต์ สิบสามเฉยๆเนี่ย ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าคุณซื้อมาเล่นแค่ ROV PUBG Free Fire อะแทบจะไม่ต่าง ถ้าแบบไม่ใช่คนเล่นแบบพวกเรานะ แทบจะไม่รู้สึกต่างเลยในปีนี้ เพราะว่าแรมมันให้มา สี่ กับเกมระดับทั่วๆไปมันเหลือเฟือ
เหลือเฟือใจ
หรือถ้าเกิดคุณกลัวแรมไม่พอ สิบสี่
ใช่
ก็ได้เออ
ใช่
แต่ สิบสี่ กับ สิบสาม ไส้ในเดียวกันนะ
<laughs> ใช่ คือจะบอกว่าถ้าเปลี่ยนมาเป็น สิบสี่ เนี่ย ไม่คุ้มอย่างแรงจริงๆ
เออ ก็เลยรู้สึกว่าเออ งั้นไปซื้อ สิบสาม ก็ได้นะครับแล้ว
เออ
สิบสาม ก็เป็น gen ที่สามารถที่จะเล่นเกมผ่าน ห้าจี ได้แบบสบายๆแล้ว
แล้วราคาก็ถูกด้วย
เออซ่อมก็ถูกปัญหาจอเขียวเหมือนรุ่น
เออใช่
Pro ก็ไม่ค่อยมี
ใช่ คือเลข สิบสาม เนี่ย เขาบอกไม่ดีใช่ไหมแต่
เออ
iPhone ดีจัดเลย
เออ งงมากเลย
ทั้งซีรีส์เลยนะ
ก็เลยรู้สึกว่าเออ ให้ให้สองตัวแล้วกัน
เออ
ถ้าเป็นตัวใหม่ก็ สิบห้า plus ถ้าเป็นตัวที่แบบเก่าแล้วก็หาซื้อได้อยู่หน้าเว็บไซต์ก็
เก่า อืม
สิบสาม
อ่ะของผมก็สองแล้วกันอะ
อืมอืม
สิบห้า Plus กับ สิบสาม Pro Max ผมไม่กังวลเรื่องจอเขียว แล้วก็อีกอย่างหนึงคือมันเป็นรุ่นแรกๆที่ปรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมได้
อ่า
อ่า ปรับ Genshin หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้ อ่า แล้วก็ปรับ Arena Breakout เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้
อ่า
อ่า แค่นี้ก็เกินคุ้มแล้ว นี่ PUBG ยังไม่ได้บอก
ครับ
เก้าสิบ เลยนะ ใช่ใช่
เออ แต่มันหาซื้อไม่ได้แล้วไง
เออ เสียดายมากเลย
เออ อ่ะ นี่คือ iPhone ของพวกเรานะครับ
อืม
เพื่อนๆที่ใช้ไอ้สองรุ่นนี้อยู่เฮ้ย
เออ
รู้สึกเหมือนกันไหมเอ้ยเจ้าพี่แม่งกระตุกชิบหาย
นี่ไม่เกินไป
เออ อ่ะ มาคอมเมนต์กันได้
แสดงว่าเราเล่นคนละที่
เออ ไม่ต้องห่วงนะครับทุกคน ผมซื้อมาสองเครื่อง
เออ
เครื่องหนึ่งให้แบงค์ไป test เครื่องหนึ่งเอากลับบ้านต่างกันแค่สีความจุเดียวกัน
ครับ ครับ
ซื้อร้านเดียวกันวันเดียวกันคุณ
ใช่ สต็อกน่าจะคลานตามๆกันมา เครื่องหนึ่งลื่น เครื่องหนึ่งไม่ลื่น
เออ ดังนั้นไม่ใช่เรื่องแปลก
มัน มันเป็นไปแล้ว
มันเป็นไปแล้วใน iPhone สิบห้านะครับ
จริงจริงจริง
หมดแล้วสำหรับ iPhone ต่อไปก็จะเป็น แท็บเล็ต ผมขอในฝั่งของ iPad แล้วกัน เพราะว่าผมถนัด
ได้
iPad มากกว่าแท็บ Android ถ้าผมชอบสุดในปีนี้เหรอ
ได้ครับ ให้เลือกก่อนเลยอะ
สำหรับเล่นเกมนะ
ครับ
ผมให้ iPad Air ห้า ว่ะ
เฮ้ย ทำไมอะ
คือโอเคผมรู้มันเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์เว้ย
อืม
แต่ในราคาประมาณสัก หมื่นเจ็ดพัน อะช่วงนี้มันลดเหลือ หมื่นเจ็ดพัน คุณได้ความแรงระดับ เอ็ม วัน
อ๋ออืม
คุณได้แรม แปด ใน iPad นะครับ คุณได้ storage หกสิบสี่ ก็จริงแต่ว่าคุณสามารถอัปเกรดเป็น
ร้อยยี่สิบแปด
สองไม่สองห้าหกได้
สองห้าหกร้อยยี่สิบแปด ไม่มี
ไม่มี ก็รู้สึกว่าโอเค ถ้าจะซื้อมาใช้แล้วแบบเล่นเกมอ่ะ บางคนมันเล่นทีละเกมเหมือนผมเงี้ย
ครับ
ผมเล่นแค่ ROV PUBG อย่างเงี้ย เออ หรือ Genshin ก็ได้อ่ะ กูให้เลย สาม เกมนี้ ถ้าเป็น สาม เกมหลักที่พวกเราเล่นกันอยู่นะ iPad Air ห้า แม่งเหลือเฟือ หรือแม้กระทั่งวันดีคืนดีคุณอยากจะเล่น Resident Evil Genshin Impact หรือจะเป็นแบบ เอ่อ จี ที เอ ใน Netflix อย่างเงี้ย
Netflix อ่าใช่
ลื่นกว่า Gen สิบ ลื่นกว่า mini หก ลื่นกว่า Gen เก้า รู้ไหมเพราะอะไร
พอชิป
ใช่ เพราะมันคือ เอ็ม วัน เพราะแรมมันแปดกิก
ใช่ ใช่
แล้วราคามันไม่โดดนึกออกป่ะคือปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวชิป เอ็ม สอง เอ็ม สาม กำลังจะมาอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ทุกวันนี้มันคือตัวที่สำหรับผมอะคุ้มที่สุดแล้วในการซื้อมาเล่นเกม
ครับ อืม
มีอยู่แค่ สอง อย่างที่แบบรู้สึกหงุดหงิด แต่เข้าใจได้ว่ามันคือ iPad ไง
ครับ
จอ หกสิบ กับ storage หกสิบสี่
อืม
ถ้าคุณไม่ worry สองเรื่องนี้นะ คุณซื้อเถอะ นี่คือสำหรับผมที่ใช้งาน iPad เป็นหลักนะ ผมรู้สึกว่าแท็บเล็ตของ Apple ที่คุ้มสุดในการเล่นเกม Air ห้า แต่ถ้าเป็นไปได้แล้วคุณอยากได้แบบให้มันจบจริงๆนะ เพิ่มเงินไป สองห้าหก
ก็ยังรุ่นนี้อยู่
ใช่และ
มั่นใจ
Air ห้า เนี่ย สมมุติคุณอยากเล่นกับคีย์บอร์ดใช่ปะ Resident Evil ต่อได้ ใช้ของ
ว้าว
Pro ได้เลย คุณอยากต่อเมาส์ได้
เฮ้ย
คุณอยากต่อจอยสติ๊กได้
อ๋อ เกินคุ้ม
เกินไป หรือถ้าเกิดว่าคุณ ซี ที โอ หรือว่า Custom เป็นตัว ห้าจีคุณได้
อืม
cellular เป็น ห้าจี ด้วย ถ้าเกิดเป็นพวก Gen เก้า
เอ้ยได้แค่ Wi-Fi
ใช่
คุ้มว่ะ
นะ
ยังมองเห็นความคุ้มเลย
อ่ะทีนี้ขอเป็นแท็บ Android บ้างของคุณ
ได้ของผมแถบเหรอ
อ่ะ
มีรุ่นเดียวครับคือหัวเว่ย Mate Air ตัวที่เพิ่งเล่นล่าสุดให้ของพี่แพมใช่
เอ้ยทำไมวะ
คือคือเดี๋ยวหลายคนก็จะคอมเมนต์แบบเฮ้ยพี่แต่มันไม่มีแบบ
เออ น่าสนใจวะ
Google นะเออ
Google นะเออ ก็จริงอ่ะ
ก็ก็ก็จะเป็นอย่างนั้นปกติแต่ว่าเราเล่าเฉพาะความรู้สึกตอนที่เราได้เล่นต่อให้มันเป็นเกมที่เราโหลดมาจากแกลเลอรี่ของเขาแต่ว่ามันก็เล่นได้ลื่นนะครับแล้วก็อีกอย่างคือตัวที่
อืม อืม
ซี พี ยู ที่มันใช้เนี่ย
อืม
มันเถื่อนมากเออเป็น Snap แปดแปดแปด รู้แหละแต่ว่ามันไม่ได้แรงสุดในปีนี้แต่ว่าตอนที่เล่นในแท็บจริงๆอ่ะมันสุดมาก
อืม ครับ
นะครับแล้วก็อีกอย่างนึงคือในในเกม Genshin Impact นะครับมันมีโหมดเหมือนแทรก
อ่า
frame rate จริงจริงตอนแรกผมก็ไม่เชื่อ
หรอ แล้วทำไง
มันอยู่ในเขาเรียกว่าเกม Assistant ของเขาเข้าไปเปิดปุ๊บเนี่ย
อ่า
frame rate จริงๆเนี่ยจะวิ่งอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเฟรม
หนึ่งร้อยยี่สิบเฟรมเลยเหรอ
ใช่เหมือนกันเลยกับใน iPad ตระกูล M เอ็ม วัน เอ็ม ทูใช่ถูกต้อง
เหมือนกันเลย iQOO เฮ้ยใช้ชิปหรือว่าใช้ซอฟต์แวร์ช่วยวะ
เออ น่าจะเป็นซอฟต์แวร์ครับ
อื
ใช่เออตอนแรกก็แบบไม่ได้ว้าวอะไรหรอกแต่ว่าพอลองเปิดเล่นดูจริงๆเฮ้ย
ม อืมอืมอืมเฮ้ยเอาเรื่อง
ภาพภาพมันดีว่ะมันเอาเรื่องแล้วอีกอย่างคือพอมันเป็น
อืม
iPad หรือว่าเป็นแท็บเล็ตอย่างนี้เนี่ยมันไม่ได้ร้อนง่ายเหมือนเล่นในมือถือ
อืม
ใช่แล้วก็เล่นได้ยาวนานขึ้นด้วยแล้วถึงแม้ว่ามันจะมีอาการกระตุกบ้างเล็กน้อยแต่แต่ผลโดยรวมแล้วเนี่ยถ้าเป็นแท็บเล็ตเนี่ยผมว่าตัวนี้เนี่ยที่สุดสำหรับผมที่ผมจับมา
อืม โอเค อันนี้คือสำหรับแบงค์เกมจ๋า
ในปีนี้ ใช่
ทั้งหมดในปีนี้นะครับ
อืม
เราก็ recap กันมาน่าจะประมาณ สิบ นะ
ใช่
ถ้าหักลบยังไงได้สักแปดสักเก้าก็ขออภัยด้วยนะครับ
ถ้าถ้า เออ
พยายามหามา
จริงๆ จริงๆอะอยากมีอีกอันแต่ไม่เอาละ
คืออะไร
มันถือจอพับไงแต่ว่ามันเล่นเกมไม่ work หรอก
อ่ะ งั้นสุดท้าย <laughs> ให้สุดท้ายแล้ว พอดีช่วงนี้เทรนด์มือถือจอพับมา
ใช่
มือถือจอพับที่แบงค์เกมจ๋าเล่นเกมแล้วชอบที่สุด
ครับ
คือรุ่นไหนเอาเอาผมเอาผมกันไหม
จริงๆ อ่าได้ได้ได้
ผมให้พับเล็กดีกว่า แบงค์ให้พับใหญ่
เออ
พับเล็กเนี่ยผมมีในใจอยู่ สองตัว มี Motorola กับ Z Flip ห้า อ่ะผมขอเลือก Z Flip ห้า ดีกว่า
ผมผมก็ถ้าเป็นผมผมก็เลือก Z Flip ห้า
คือที่ผมเลือก Z Flip ห้า เนี่ย เพราะว่าไอจอข้างหน้าของมันอ่ะมันเล่นเกมได้
อ่า
ถ้ากรณีที่แบบพูดถึงแค่การเล่นเกมนะ หนึ่ง มันใช้ Snap สอง จอข้างหน้ามันเล่นเกมได้ แล้วเกมไหนเอาไปเล่นก็ได้ ผมเคยมีเคสหลายครั้งในชีวิตที่แบบว่าต้องอยู่บนรถไฟฟ้า แล้วจะต้องเล่นเกมนะครับ
อืม
บางทีเปิดบอทเล่นเกมกุ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่า Z Flip ห้า เนี่ยมันทำได้ดีที่สุดแล้วในบรรดา Flip เล็กที่ผมเล่นมาตลอดทั้งปีนี้ประมาณ
อืม
ห้า ตัวที่เล่นมาเนี่ยตัวนี้คือที่สุดของการเล่นเกมรวมถึงเรื่องของการเล่นเกมแบบพวก
ครับ
PUBG ก็ดี รู้สึกว่ามันมันใช้ได้อะคือยี่ห้ออื่นเวลาเขา
ใช่
optimize มาเนี่ยมันจะมักจะไม่ได้ดีเท่ากับ Samsung เพราะ Samsung ทำมือถือจอพับมาเป็นคนแรกๆนะครับก็รู้สึกว่าเออผมผม
อืม
happy กับมันมากกว่า
ครับ
นะครับสำหรับเล่นเกมที่เป็น flip เล็กนะผมให้สี่ flip ห้าของแบงค์ล่ะ
สี่ Flip ห้า ของผมเป็นพับใหญ่
เออพับใหญ่เรื่องไหน
พับใหญ่ก็ตระกูลพวกโฟใช่ไหม แต่ว่าเอาที่ผมเล่นแล้วผมรู้สึกประทับใจที่สุดตั้งแต่เล่นมาคือ
เออ คือ
Honor ตัวล่าสุด
V Pulse ไม่ใช่
V
V Pulse V Pulse
อะไรสักอย่างหนึ่ง
Honor V Pulse
Purse, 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 purse.
เฮ้ยแต่ว่าสเปคมันไม่ได้ดีนะ
ใช่
เพราะว่ามันเป็น Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด
ถูกต้อง
แรมมันให้มาเยอะหน่อย สิบหก storage น่าจะ ห้าหนึ่งสอง ทำไมมันถึงเล่นเกมดีกว่าพวก แปดแปดแปด หรือ แปด Gen หนึ่ง หรือ แปด Gen สอง
ผมมองเรื่องการเล่นเกมลื่นเนี่ยเป็นหลักภาพหรือความลื่นความ smooth ของเกมเนี่ยมันก็ได้ได้กัน แต่สิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมชอบกับมันมากกว่าคือเรื่องของดีไซน์ การจับถือในการเล่นเกม
อ๋อ มันเวลามันกางออกมามันบางสุดในโลก
ใช่
สี่จุดสาม หรือ สี่จุดสี่ มิลลิเมตรนี่แหละ
แล้วสมมติเราเวลาเราเล่นเกมจอใหญ่เนี่ยเราสามารถเขาเรียกว่าเอื้อมมือเข้าไปแตะปุ่ม
อืม
skill หรือว่าปุ่มยิงปุ่มอะไรในเกมได้ง่าย
อืม
มากกว่านะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงคือเวลาเราพับจอจากจอปกติให้มันเป็นจอกลางเนี่ย
อ่ะ
มันง่าย
อ่าเพราะมันอ้อมหลัง
มันพับ มันพับง่ายด้วยแล้วอีกอย่างคือพอมันพับกลับมาปุ๊บเนี่ยรายละเอียดภายในเกมเนี่ยมันก็จะขยายตาม
บุ้มขึ้นมาเลย
ใช่สมมุติสมมุติเราทำ
แบบรวดเร็ว
preset ของจอเล็กไว้อย่างหนึ่งพอเรากางเป็นจอใหญ่มันก็จะเป็น
อ่า
preset ที่เราเซตไว้อีกอย่างหนึ่ง
อ๋อไอ้เหี้ยกู get แล้วอย่างอย่างปัญหาของมือถือจอพับใหญ่คือสมมุติว่าแบบเราเราเซต PUBG แล้วกันเนาะเพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือ
ครับ
PUBG มันเยอะสมมติเราเซตได้แบบหนึ่งพอเรากางปุ๊บแม่งไม่ปรับตามให้กู
ถูกต้องต้องไปต้องไป edit เอาเอง
อ๋อเออดีว่ะ
แต่นี้พอพอกางปุ๊บมันก็ปุ่มมันก็กลับไปเซตเป็นจอใหญ่ใช่ถูกต้อง
ดึงขึ้นไป ก็คือตำแหน่งแบบที่มันสามารถเล่นได้ต่อเลยไอ้เหี้ยเออว่ะนี่ลืมคิดไปเลยเนี่ย
อืม อันนี้ฉลาดนะใช่
เออแล้วแล้วมุมมองในเกมล่ะได้เปรียบปะหรือ
ได้เปรียบมากเอาจริงในเกม ROV เนี่ยมันบอกว่ามันเป็นมันเป็นมุมมองไกลเหมือนเดิมมันไม่มีไกลมากเหมือนใน
อ่า
iPad เนาะแต่ว่าเวลาเล่นจริงเนี่ยมันไกลมาก
เล่นจริง หรือ PUBG
PUBG มุมมองโคตรโกงเลย
เห็นได้สามชั้นปะ
เห็นอืมใช่
คล้ายๆกับในพวกแก๊งโฟลแก๊งอะไรเลยปะ
เห็นได้เหมือนหมดเลยคือมันกว้างมากแล้วมันบีบตัวละครลงมาเล็กมาก
อ๋อ ไอ้เหี้ย
โกงไหมล่ะ
โกงอ่ะโอเคที่สำคัญเลยนะถ้านับในบรรดาจอใหญ่หรือเป็นจอพับใหญ่แบบนี้ตัวนี้ถูกสุดนะตัวนี้
ใช่
สามหมื่นสองพัน เอง สามหมื่นสองพัน หรือ สามหมื่นห้าพัน ผมจำราคาเป๊ะๆไม่ได้แต่ว่าพวกจอพับใหญ่แบบนี้ถ้าคุณจะสเปคระดับแบบแปดแปดแปด แปด Gen สองอะไรเงี้ยจะต้องเสียเงิน ห้าหกหมื่น มึงดูดิแม่งซื้อได้สองเครื่องอ่ะ
ในใน ในตระกูลพับนะ
เออ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่เอาซัมซุงเพราะว่าของตัวซัมซุงเนี่ยมันจะมันจะมีปัญหาในการเล่นเกมบ่อย
เวลาเล่นนานๆ
ใช่เออแต่ว่ารุ่นนี้ด้วยความที่มันเป็นเจ็ดเจ็ดแปดอะความแรงเนี่ยมันกักไว้สเปคมันมันกักไว้ระดับหนึ่ง
อืม มันพอดีกับจอ เก้าสิบ ดีกว่าลองไปดูรีวิวแล้วกันตัวนี้อาจจะคิดเห็นไม่เหมือนกันนะแบบเฮ้ยตกใจเฮ้ยสเปคแม่งก็กากแต่ใช้งานจริงเฮ้ยดีเฉยเอออ่ะอ่ะนี่คือประมาณสิบหัวข้อแล้วกันถ้าไม่ถึงก็ขออภัยแล้วกัน
อ่าเออใช่ อืม ใช่ไหม เออ เออถ้าเกินก็ขออภัยด้วยขออภัยเจมส์นี่แหละ
เออ จัดอันดับมือถือเล่นเกมที่เกมจ๋าชอบในปีนี้
ที่สุดเออแล้วก็มีตั้มยังชอบด้วย
เออกู
ตอนแรกก็มีเกมจ๋าคนเดียว
ตอนนี้ตั้มยังมาช่วยนะครับ
เออนั่นแหละเออแล้วก็ทุกคนที่ดูคลิปนี้นะครับคิดเห็นยังไงคือมองให้มันเป็นคลิปนั่งเล่าคลิปที่
คลิปสนุกสนานกัน
คลิปที่เราสองคนมานั่งเล่ามาแชร์ประสบการณ์ว่าเอ้ยในตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ recap recap
มือถือรุ่นไหนที่เราเล่นแล้วชอบมากที่สุดในแต่ละหัวข้อนะครับ
อ่า ตอนนี้เริ่มไม่ชอบมึงแล้วเนี่ย
เออชอบคุณหน่อยละกันนะครับใกล้จะเงินเดือนออกแล้ว
<laughs> อ่าวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะ ก็ปีใหม่เที่ยวให้ปลอดภัย หรือไม่ก็ถ้าไม่มีอะไรทำว่างๆ ก็สามารถแวะไปดูคลิปเกมจ๋านะครับทดสอบเกมหรือว่าจะซื้อมือถือไว้ให้ลูกให้หลานหรือซื้อให้ตัวเองเล่นแล้วอยากจะเน้นเล่นเกมก็ดูคลิปช่องเกมจ๋าไว้
อืม ช่องเกมจ๋า อืม ใช่หรือหรือ re recap ที่พวกเรามา cap มาให้ทุกคนได้ฟังกันถ้าสนใจตัวไหนไปดูคลิปเต็มได้
อ่า หรือถ้าคุณใช้ตัวไหนอยู่ที่เราพูดแล้วมันไม่จริง หรือมันมีอัปเดตมาแล้วมันแย่ลงหรือมันดีขึ้นมาแชร์ได้ไม่ว่ากันนะครับ
เออ ใช่ คลิปนี้น่าจะลงวันที่สามสิบเอ็ดเลยหรือหรือถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยด้วยเออยังไงก็อวยพรวันเกิดให้เขาไม่ใช่อวยพรปีใหม่ให้เขาหน่อยมึงอะอวย
อ่ะ ขออภัย ปีใหม่ อวยอะไร
อวย
ก็ขอให้มีความสุขนะครับ
ขอให้มีความสุขมีความมั่งคั่งเจริญเจริญ
ขอให้ลูกค้าเข้าเกมจ๋าเยอะๆครับขอให้ผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ครับแล้วก็อย่าลืม TikTok เกมจ๋าด้วยครับนี่กูฝากเลย
โอ้ยอันนี้ไม่ได้อวยอันนี้ขาย
ไปละทุกคนเจอกันบ๊ายบา ย
Happy New Year ครับทุกคน
เฮ้ยขอบใจเพื่อนเฮ้ย
จับมือ